ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยววันนี้มะนาวจะพาเล่นเกม Lucky Neko นะคะ กดไปที่เกมซื้อฟรีสปิน นี่เลย เขาอยู่ในหน้าตรงเกมซื้อฟรีสปินนะคะ ทุกคนตรงหน้าล็อบบี้นะ เกมนี้นะคะ เขาอยู่ในค่าย พี จี และวันนี้มะนาวจะมาเล่นด้วยทุนหนึ่งร้อยสองบาทค่ะ bet ห้าบาทนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เกมนี้นะคะ ถ้าใครแบบไม่อยากจะรอนาน อยากจะซื้อฟรีสปินก็สามารถกดซื้อได้เองนะ ถ้าทุนหนึ่งร้อยนะคะ แนะนำให้ปรับ bet เหลือแค่หนึ่งบาท จะสามารถซื้อฟรีสปินได้เลย แต่ถ้า bet ห้าบาทนะคะ เขาจะซื้ออยู่ประมาณเท่าไหร่วะ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทประมาณนี้ค่ะนะ ถ้าใครไม่อยากรอก็เติมเงินเข้าไปให้พอดีนะคะ กับที่เราจะซื้อฟรีสปินนะทุกคน เออ เอาสิ จะได้สักเท่าไหร่ รู้สึกแบบใจแป้วๆแล้วนะ เข้ามาดูคือ เปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะคะตะกี้นี้ เออ แล้วก็ฝากกันไปด้วยใครที่อยากได้โปรแกรมสแกนสล็อตจะมาไม่เอ่ย จะมาไม่เอ่ย มาไหมโอ้โหไม่มา สุยปัดนะคะ ใครที่อยากได้โปรแกรมสแกนสล็อตนะ ก็ทำตามกติกาค่ะ เช่นเคยเลย อุ๊ย มาแล้วทุกคน scatter เข้าสี่อันได้ฟรีสปินแบบหวานๆนะ ไม่ต้องซื้อเลย ทำตามกติกาให้ครบนะคะ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิปว่าขอโปรแกรมสแกนนะ จากนั้นแคปภาพหน้าจอค่ะ ส่งมาหามะนาวได้เลยนะ เดี๋ยวมะนาวแจกให้ไปใช้กันฟรีๆ ใครที่มีเพื่อนก็บอกเพื่อนนะ เออ เพื่อน ถ้าเพื่อนแบบเล่นเกมพวกแบบนี้อยู่ มันไม่ได้มีแค่ค่าย พี จี อย่างเดียวนะคะ ที่อยู่ในระบบโปรแกรมสแกนนะ มันมีหลายค่ายเกมมากเลย แล้วก็ยังมีเกมไพ่อ่ะ เออ เนี่ย บอกไว้แค่นี้แหละ ลองเอาไปใช้กันดูนะ เป็นไงก็คอมเมนต์บอกกันมานิดนึง อย่างว่านะคะ เกมพวกนี้มันก็มีเข้าบ้างเกลือบ้างนะทุกคน ถ้าจะเล่นก็คือต้องเล่นทบทุนนะคะ ยิ่งเกมที่แบบสามารถซื้อฟรีสปินได้ยิ่งทบง่ายเลย ชอบนะ โอ้โห เข้าบ้านคูณ โอ้โห สองร้อยแปดสิบแปดบาทค่ะ ตะกี้มาต่อเนื่อง สามหกแล้ว อุ้ย ถ้าคิวเข้าช่องสองนี่ไปต่อเลยนะนี่ทุกคน ตอนนี้ถือว่าได้กำไรมาแล้วนะคะ สามร้อยนะ สามร้อยสามสิบไป เออ ที่จริงจะถอนก็ถอนได้นะ สามร้อยก็ยังได้เป็นค่าขนมค่าน้ำค่าเออจิปาถะนะทุกคน ไปกันต่อนะคะ เราจะไม่รอแล้วนะ เสียดายเนาะ ถ้าแบบมันเข้าตะกี้แบบโป้งป้างโป้งป้างนี่คือสิคักแฮง ได้มาแค่สามร้อย ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตอนนี้มีทุนแล้วนะ สามารถซื้อฟีเจอร์ฟรีสปินได้แล้วนะคะ แต่ว่ามะนาวมากับดวงวันนี้พกดวงมาด้วย ดูจากโปรแกรมสแกนแล้ววันนี้นะ ขอฟาด ขอฟาดสักสิบเท่าของยอดแล้วกัน สักพันแล้วกันนะ เราเล่นทุนร้อยนะคะทุกคน มะนาวชอบเล่นทุนร้อยเด้อ อีร้อยห้าสิบบาท สุดจัด อันนี้คือปรับ bet ไล่ bet แล้วนะคะ ไล่ bet มาที่สิบบาทแล้วนะ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามานิดนึงนะคะ เหงาเหลือเกิน เป็นจังใดแน่ ช่วงนี้เออ โควิด เมื่อวาน วอลแล้วกระสุน พันเจ็ดร้อยคน เขียนเป็น สองพัน คน วันหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะ ทุกคนขา เอฟ ซี ทุกคนใครนะคะ ที่อยู่แบบ แถบกรุงเทพนะ แถบกรุงเทพยิ่งต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษ อย่าลืมนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกครั้งเด้อ หยิบจับอะไรนี่ต้องฉีดฟิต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 เลย ยิ่งห้องน้ำสาธารณะนะคะ ยิ่งน่ากลัวเลย เป็นห่วงนะ คือ ปีนี้ตกมาปีนี้ประเทศไทยคือหนักมากนะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าคุณไม่หยุดอยู่บ้านนะคะ เออ นะ ก็อาจจะได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะ สงสารนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้คือแทบทุกโรงพยาบาลนะคะ มะนาวเชื่อว่าไม่เพียงพอแน่นอน เพราะว่าผู้ป่วยมีทุกวันเลยนะ เป็นห่วงนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เด้อ ถ้าไม่กักตัวอยู่บ้านนะคะ ก็คงจะได้ไปกักตัวที่วัดกันนะเด้อ เห็นไหมข่าวล่าสุด เริ่มแล้วนะคะ โรงพยาบาลสนามนะคะ ให้ไปรักษาที่วัดนะ ถ้าใครแบบไม่อยากไปอยู่แบบนั้นคือ เอาจริงถ้าไม่มีเหตุจำเป็นคือไม่ต้องออกไปไหนเลยนะ ถ้า ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราล็อกดาวน์สักเดือนหนึ่งนะ อยากให้เอาจริงอยากให้ล็อกดาวน์ช่วงสองทุ่มถึงแปดโมงเช้ามากกว่านะคะ เพราะว่ามันจะได้ป้องกันได้หลายๆอย่างนะ แล้วก็ออกบ้านได้ไม่เกินสักสิบกิโล เออ ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ต้องขอพวกผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ เดินทางคือแม่งด่านต้องมีทุกด่านเลยนะ ต้องเข้มงวดแล้วอะมะนาวว่านะ ถ้าใครเห็นต่างก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า สถานการณ์แบบนี้บอกเลยว่าเศรษฐกิจแย่มากแน่นอนนะ มันเป็นแค่ เขาเรียกอะไร อาจจะคิดว่าคำพูดมะนาวเป็นคำพูดลอยๆก็ได้นะ ทุกคนอย่าไปคิดมากกับคำพูดมะนาว แต่ว่าเป็นห่วงค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ โอ้โห ตอนนี้ก็ยังถือว่าได้กำไรอยู่เด้อ สี่ร้อยแล้ว ได้กำไรอยู่ สี่ร้อยหน่อยๆนะคะ อย่าว่าไม่มาเถอะ ขอร้องละ สักนิดก็ยังดี โอ้หิวเขาเด้อเนาะ เออ อาจจะมีบางคนที่ไม่มีโปรแกรมสแกนนะคะ ชอบ ชอบคอมเมนต์กันเข้ามาว่ามะนาว เออ ชอบเล่นช่วงเวลาไหน บอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่ามะนาวจะชอบเล่นช่วงวันตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม ตีสี่ ตีห้า ประมาณนี้จนถึงแปดโมงเช้าเล่นได้เลยช่วงตีหนึ่งถึงแปดโมงเช้าเนี้ยคือ ไม่ต้องใช้โปรแกรมสแกนนะ bonus time bonus time จะอยู่ช่วงนี้ แต่ยังไม่รู้นะว่า มันจะปรับเปลี่ยน อะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเกมแบบพวกนี้มันเป็นระบบ เอ ไอ นะทุกคน เขาจะใช้ระบบ เอ ไอ นะคะ เพื่อตั้งไว้ว่าเกมมันจะเข้าช่วงเวลาไหนถึงได้มีโปรแกรมสแกนขึ้นมานะคะ ให้เรา เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจว่าเออเราจะเล่นเกมไหนดี เกมนี้แม่งจะเข้าดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย สมมติอะอย่างเกมนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มะนาวอาจจะคิด ถ้ากูเข้าไปแล้วแม่งไม่ทันคนอื่นล่ะ บางทีก็เกลือนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม่งไม่ทันแตกครับ แต่แตกน้อยครับ เล่นอย่างมีสติคือได้กำไรบางที สองสามร้อย ก็ถอนออกก็ได้นะทุกคน จริงๆแล้วอ่ะ อย่าไป ยึดติดอะไรกับมันมาก ยิ่งเกมไม่เข้าก็ไม่ต้องไปเล่นเลยนะ ออกค่ะ แล้วก็ไปสแกนใหม่ แล้วก็เริ่มใหม่ กินน้ำแป๊บนึงนะ อ่ะ โอเค โอ้ยน้องหมา อึ๊บ ไปต่อ ตะกี้กินน้ำนะคะ คอแห้งนะ พูดมากแล้วคอแห้งนะคะ อ่างเปา หมาน้อย ชื่ออ่างเปานะคะ มาร้องอยู่หน้าประตูห้อง ตอนนี้กำลังให้สามีเปิดออกไปดู แต่เราก็มือเรายังปั่นอยู่นะคะ เอามา โอ้โห เรียบร้อยค่ะ พอแล้ว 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 พอแล้วไหม เฮ้ย มันเป็นต่อไปต่อได้ไหมนี่ ซื้อฟีเจอร์ไหมทุกคน ไม่หรอก กดปั่นไปต่อ <laughs> ค่อยๆปรับเบ็ดนะคะ เล่นอย่างใจเย็น ขออีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวมะนาวจะพอแล้วแหละ คลิปนี้อาจจะไม่ได้แจกอะไรนะคะ เพราะว่าเคยตั้งเป้าไว้ว่าคอมเมนต์ต้อง ต้องได้ยี่สิบคอมเมนต์ขึ้นไปนะ คือเงียบมาก ไม่รู้จะแจกอะไรจริงๆ เอาจริง โอ้ย น้องหมาก็ร้องเหลือเกิน เต็งไปอุ้มมันขึ้นมาดิ วัน ผัว อุ้มมาหน่อยขึ้นมาดู ขึ้นมา โดดขึ้นมา เร็วๆ อุ้ย ไปไปไป สีได้แล้ว สีได้แล้ว อีกนิดนึง ขออีกนิด ขอพันห้านะคะ ขอพันหาจักหน่อยนะโลกสีเศร้าแล้ว สิไปโอมาหน่อยมาหน่อยหิวเขาแล้วทุกคน จังไหนมักตื่นมาตีหนึ่งตีสองไหม มากันเลย ร้อยยี่สิบนะคะ โอ้โหพันพันห้าแล้วนะโอ้โห พอแล้วละมั้งพออีกสักจึ๊กหนึ่งก่อนดีไหมอีกสักจึ๊กหนึ่ง จึ๊กนี้พอแล้วนะคะโอเคสำหรับใครอยากได้โปรแกรมสแกนสล็อตฝากกันไว้ด้วยนะคะดูที่กติกาตรงคอมเมนต์ปักหมุดเท่านั้นหรือ description เท่านั้นนะห้ามแอดไปไลน์ไหนเด็ดขาดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะเจอกันมะนาวคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายลูกหิวนมแล้วเนี่ย <laughs>